หมากคิม หลุดเฉลยบ้านที่เขาใหญ่ ใช่เรือนหอหรือไม่คะ เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงทำเอาแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศนั้นนะคะ ก็ต้องยกให้กับคู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญ แล้วก็นางเอกสาวคิมเบอรี่ค่ะ ที่ถึงแม้นะคะว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่กันสักเท่าไหร่ แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันนั้นนะคะ ความฟินความน่ารักก็ถูกถ่ายทอดออกมา จนทำให้คนที่ดูต้องยิ้มไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ และดูเหมือนว่าช่วงนี้นะคะ ทั้งคู่จะสาดความหวานกันถี่ยิบเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หมากคิมก็ได้พาทัวร์บ้านหลังใหม่ที่เขาใหญ่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆบอกได้เลยนะคะว่าบรรยากาศและก็วิวสวยสุดๆ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยล่ะค่ะ บริเวณรอบๆบ้านนั้นนะคะ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ แถมยังมีลานดาดฟ้าไว้นอนดูดาวอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ ทั้งคู่ก็ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งนะคะ ว่าบ้านที่เขาใหญ่นั้นใช่เรือนหอหรือไม่ค่ะหมากตอบว่าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่จ้าถึงคนแซวเยอะก็ไม่ใช่จ้าส่วนคิมเบอรี่นั้นนะคะ ก็ตอบว่าต้องใหญ่กว่านั้นค่ะ อันนี้มันแบบเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศชั้นเดียว เพราะถ้าจะอยู่จริงๆ มันอาจจะอยู่ไม่ได้ ซึ่งยังไม่ได้หาที่หาทางเลยค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ